ตัวนี้คือเราจะกูจ้า บอกมั่นใจตัด
เออ
กูถามว่าเออแต่ถ้ามันใช้เป็นขี้จะไปไหมอ่ะ เออ
ไปลงไปไม่มี
ไม่มีนั่นนะ
ตีโกนถ้ามีตีโกนด้วยแล้ว
คนทั้งหัวเลยไหม กูตัวนี้อะไรนี้
ทีไม่มี คุณครูแดงนั่นมี เกไม่ให้หรอกแต่ว่าเกจะถามมันพาไปทำอะไร
กูดิ้งใช่มา
เออนี่แกไม่มา
โอ้ยมึง เดี๋ยวมั่วอะไรเงี้ย อะไรใช่ไหมได้ได้ได้
ข้างๆแล้วอะไป
ตรงนี้ทำให้มันตัดยาไหม
กูเหนื่อยว่าข้างในได้แล้วเว้ย คราวเนี้ยกูดึงพวกมึงไม่ได้แล้ว ถ้าแกเราดึงได้ให้แก
ดึงตบดึงตบเลย
ให้แกดึงพวกแกเลยว่ามาวัดกันเลยว่าใครยาวว่ากัน
ถ้าว่าจริงๆเบี้ยวอะไรเจ๊ละ
ถ้ามันไวจริงๆนั่นมันไม่ใช่ไวลิงปิงอะนะ
เขาไม่ไปอย่าเลยไป
กูยาวมึงฟังพวกมัน
มึงดูเป็นรูปดาวเลยเด้อ
ไปดอก
ไอ้ตายเลยทำกูอะถ้ากูกูได้
นี่
น่ากินอะไรแบบนี้
อ่าแกก็ต้องให้ออกดูทีแหละ
เที่ยว แต่กูถ้าว่าให้เปิดตั้งทำไรอะถ้าเปิดใจไปกินเที่ย บอกวันนี้ไม่ได้บอกว่าอะไร
ไปให้ดู